โรงเรียนธีระวัธน์บำเพ็ญจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ด้วยการนำเด็กนักเรียนทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ประจำสัปดาห์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา พระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานสงฆ์ในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ประจำสัปดาห์ ของโรงเรียนธีระวัธน์บำเพ็ญ ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และปลูกฝังให้เด็กนักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งมั่นในบวรพระพุทธศาสนา อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วย โดยทางโรงเรียนธีระวัธน์บำเพ็ญได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามาอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา โดยทางโรงเรียนจะพัฒนานักเรียนให้มีความฉลาดทางอารมณ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสติปัญญา เป็นคนดีมีศีลธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรม ไทยล้านนา ดำรงชีวิตเรียบง่าย เป็นคนดีของสังคม เน้นความสัมพันธ์บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมตักบาตรพระเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็ปลื้มใจนะคะ ที่เหล่าเยาวชนได้มีโอกาสทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันในโรงเรียน เพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นต้นแบบในการที่จะพัฒนาระดับจิตใจค่ะ ของเยาวชนให้เป็นผู้ที่รักในการให้ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จด้วยค่ะ